คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีเจตนาชี้แนะนำใดๆ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น นำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอเคไหมจ๊ะ บอกเขาเย็นมาอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเย็นมาอีกรอบหนึ่ง สวัสดีปีใหม่ค่ะเจ๊หมดจ้าโอเค วิ่งอ่ะมาแล้วล้มลุกคลุกคลานมาทั้งปีแล้วไอ้เขามั่งเราก็ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่ว่าไม่ประสบความสำเร็จ อ่ะ พูดตามตรงนะทุกวันเนี้ย มีได้เพราะ เอฟ ซี นะคะ ออกค่าส่งแค่นั้นเอง ร้อยเดียว นะคะ โอเคนะคะ โอนแค่ร้อยเดียวไม่ต้องโอนมาเยอะแยะมากมายไก่กองอะไรมาส่งหรือ หรอ ไม่ดราม่านะจ๊ะเธอจ๋า เออ ของขวัญหนึ่งหนึ่งสองสามเก้าสี่อ่าใช่ค่ะบัญชีบริษัทเจ๊ฟองเบียร์แปดแปดแปดหรือบจกเจ๊ฟองเบียร์แปดแปดแปดนะคะ กลุ่มฟรีนะเข้าได้คืนนี้เจอกันสองทุ่มนะจ๊ะ ไวมากเลยแป๊บแป๊บพรุ่งนี้หวยรัฐบาลไทยออกและเหงื่อตกมันยุติธรรมกันดี เรือ ไม่เป็นไรจัดงานแจก คนอื่นจัดงาน หมดไปล้านยังจัดมาแล้ว ให้ เอฟ ซี แค่นี้ไม่ซีเรียสปีหน้าว่ากันใหม่ เออ ปีหน้าว่ากันใหม่ขอแค่ร้อยเดียวค่าส่ง ขอคนไม่ดราม่าระบบดูดแล้วโอนแล้วค่ะเลิศค่ะ จัดใหม่นะเจ๊คนสวยพอก่อนค่ะ พันนี่เปิดไปพันพันเปิดล่านี่เปิดไปเท่าไหร่เปิดไปพันสามกล่องแล้วค่ะ ข้างหลังหมดหรือยัง ข้างหลังอะหมดเบอร์หมดใช้ไอ้ลังลังหมดยัง ไม่แล้วแล้วเบอร์ซีมันหมดยัง อ่ะโอเคปิดไลฟ์ค่ะใครอยากเข้ากลุ่มฟรี add ไลน์ได้เลยค่ะ นะคะคืนนี้เจอกัน อยากได้เครื่องรางร้อยเดียวค่ะ ของขวัญปีใหม่ขอแค่ค่าส่ง นะคะ ไม่ดราม่า รัฐบาลไทยงวดนี้ชอบแปดนะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย เผื่อใครชอบ เบอร์ซีมีแค่นั้นโอเค อ่าหมดแล้วจ้าหมดแล้วจ้าเปิดแค่พันสามกล่องถือว่าเยอะมากนะจ๊ะ ขอแค่ค่าส่งร้อยเดียวเป็นของขวัญปีใหม่ไม่ไม่ขออะไรของให้ฟรีขอแค่ค่าส่งพอ นะคะ อ่ะ งวดที่แล้วกล่องสุ่มเจ๊มาได้โชคก้อนใหญ่ค่ะดีใจด้วยค่ะ กล่องสุ่มร้อยเก้าเก้าใช่ของเจ๊ไหมคะที่พิมพ์ห้าห้าใช่ค่ะ โอนแล้วค่ะของขวัญปีใหม่ขอบคุณมากค่ะเป็นค่าส่งให้ก็แล้วกันถือว่าเป็นค่าส่งนะ ร้อยหนึ่งที่โอนมาไม่ได้เป็นค่าของนะ